นะครับขนาดไม่ถึงหนึ่งเมตรสองท่อ นะครับแล้วก็เป็นที่กักขังของผักตบชวาจำนวนมหาศาลทั้งสองฝั่ง อันนี้คืออุปสรรคที่ใหญ่สุดที่เกี่ยวข้องกับเราคือที่สูงสุดคือตรงนี้ฮะที่ปทุมธานีนะครับ ขุดระยะทางจาก ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรก็เหลือ ห้า จุดต่อมาคือคลองป้อมนนท์ฮะ ยี่สิบหก กิโลเมตรเหลือ สี่ กิโลเมตร แล้วก็จุดสุดท้ายเนี่ยคือจุดที่ยังไม่ได้ใช้งานจริงนะครับก็คือ บางกระเจ้าครับท่านท่านผู้ว่า เรื่องทุกสิ่งอย่างเลยนะครับที่เราจะช่วยกันพัฒนาไปสู่ ความยั่งยืนของชาวบ้านเขาได้หาปลาหาผักกินให้ชีวิตเขาสามารถออกสู่แม่น้ำพายเรือไปหาปลาหาผักเนี่ย นะครับก็จะเป็นโมเดลของประเทศไทยนะครับก็คือทางชลประทานนะครับรังสิตก็ยินดีที่เปิดประตูน้ำนะครับในแบบที่เปิดเป็นหลักได้ก็ตัดขาดหมด กิจกรรมวัฒนธรรมต่างๆนะครับจะเป็นการเช่นของปทุมใช่ไหมครับตอนทำเอเชียนเกมในปี สองห้าสี่สอง อันนี้ธรรมศาสตร์ก็มีส่วนผิดอยู่ด้วยนะครับเพราะไม่ยอมครับก็กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าครับ
ครับขออนุญาตเปิดประชุมนะครับ ระเบียบวาระที่หนึ่งเรื่องประธานแจ้งที่ประชุมทราบก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกภาคส่วนที่ได้มาร่วมประชุมแล้วก็ หารือกิจการมาด้วย ได้นิเวศมาด้วย ได้วัฒนธรรมมาด้วย เหมือนที่อาจารย์พูดเรื่องตักบาตรเรื่องอะไร
เรามีการประชุมมาด้วยกันที่บอกว่า แบบเป็นทางการกับไม่เป็นทางการไปเมื่อที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะก็ได้มีการมอบหมายในเรื่องของกิจกรรมแล้วก็เนื่องจากมีเหตุขัดข้องบางประการนะคะก็ได้ขอเลื่อนออกไปนะคะก็ได้มีการหารือ
นะครับขึ้นมาสูงประมาณสองเมตรนะครับ
ผมก็เลยขออนุญาตเรียนหารือท่านท่านทำน่าจะบรรยากาศสบายๆ
เออ ก็ไม่เลย
ท่านผู้ว่าคิดว่าเหมาะสมไหมฮะก็
ก็ดีนะ
ถ้าอย่างนั้นก็เลือกก็อาจจะเลือกดูว่าจะเอาวันเสาร์ก็น่าจะลงตัว สบายๆไม่ทราบน้ำเป็นไงครับท่าน ถ้าน้ำเป็นใจก็สวยเลย
ต่ำกว่าครับจะต่ำกว่ายี่สิบองศา
มากไหมฮะ
ก็ประมาณสัก
เสาร์ก็สะดวกเนาะพูดถึงเนาะเสาร์ก็สะดวก
นั้นขออนุญาตเป็นเสาร์
อ๋อสิบเก้าเหมาะเลยครับสิบเก้าเหมาะ น้ำน้ำไม่สูง
อ๋อ
มันไม่ไหลเหรออย่างเงี้ยนะ
ลองเดิน ครับลองเดินให้ดูเลยให้เห็นว่ามันมันกว้างขนาดไหนนี่คือถนนที่เป็นยูเทิร์น นะครับ
อ๋อ โอ้ ขวางเลย
ครับแล้วก็มาออกตรงนี้ฮะท่านผู้ว่า